ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว Minecraft นะครับ 0.11.1 นะครับภาคเต็มนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะที่รีวิวช้าเกินไปนะครับ คุณอาจจะไปดูคนอื่นมาแล้ว แต่ผมก็จะรีวิว ให้คุณดูต่อไปนะครับผม ก็จะไม่มีอะไรมาก นะ ก็จะไม่มีอะไรมากนะครับ มันก็แค่ อัพมาเป็นตัวเต็มแล้วก็แก้บั๊กแค่นี้นะฮะ คุณเราก็ต้องรอภาค 0.12.0 มาก่อนนะครับ อันนี้ก็ นะ โอเคครับผม ก็คงไม่มีอะไรมากแล้วครับ มาบอกเฉยๆว่าผมรีวิว แล้วผมก็จะ รีวิวภาคเป็น คล้ายๆ มันจะเป็นแบบ 0.11.2 นะฮะ อะไรประมาณนี้แหละฮะ โอเคครับผม ก็เป็นแบบ แต่มันจะขึ้นแค่ เนี่ยฮะ เนี่ย 0.11.1 ครับ แต่ในความจริงอ่ะ ผมโหลดมาเป็น 0.11.2 ฮะ แต่มันไม่ขึ้นนะฮะ ไม่รู้ทำไม นะฮะ ก็ เดี๋ยวผมก็จะแจกลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ แถม BlockLauncher ด้วยนะครับ BlockLauncher ที่เล่นกับภาคนี้ได้นะฮะ อันอื่นนี่อาจจะไม่ได้ นะครับ โอเค ก็คงมีแค่นี้แล้วมั้งครับ ก็จะอัพ snowball มาแค่นี้ฮะ เดี๋ยวมันก็จะมี mod Ender อะไรไม่รู้ของมันนะฮะ ที่มันปาแล้วปุ๊บ เด้งไปตรงนู้นเลยอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ เอ้ย เดี๋ยวคลิปต่อไปรอดูนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิว mod ปืนนะครับ อย่าลืมรอดูกันด้วยล่ะ น่าจะอัพสักติดติดกันเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะอัพ2อันรวดเลยแล้วกัน เฮ้ย ดูอัพอันนี้ก่อน เดี๋ยวอัพ2อันรวดเลยแล้วกันนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็คงขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ